ควบคุมการผลิตการซ้อมการเฮ็ดอุปกรณ์ตัดชุดตัดอิหยังต่างๆ ตากแดดอยู่สารคามเดี๋ยวนี้เริ่มใช้ชีวิตปกติแล้วครับนอนยามเว็น มื้อดีคืนดีคัน มันบ่หนหวยกับมากหนา มันก็ฟื้นฟูขึ้นมาแป๊บเดียว <coughs> ว่าเราต้องสูนเรื่องนี้โอ้สูนเรื่อง ผมก็เข้าไปเบิ่งไปจับผิดลูกน้องเด้ว่าผู้ใดบ่แชร์ว่าปาโถเฮาอุตส่าห์บ่พาหมู่เจ้าหยุดนี่งานที่จริงงานเดือนนี้มันถูกเลื่อนออกไปเด้ แต่นี่ก็อยากให้หมู่เจ้าได้ทำงานเนี่ยข่อยก็พาหมู่เจ้าไปทั้งที่หมู่เจ้าบ่ได้เสี่ยงเพราะว่าหมู่เจ้าได้ ทำงานปุ๊บได้รับค่าตัวอยู่แล้วทุกงานที่หมู่เจ้าแต่งหน้านี่ แต่งหน้าขึ้นเวทีเนี่ยข่อยขาดทุนบ่ขาดทุนเนี่ยข่อยรองรับเอาผู้เดียว แต่หมู่เจ้า บ่ได้เสี่ยง หมู่เจ้ามีแต่มีเจ้าได้อยู่แล้ว ข่อยขอแค่แบบน้ำใจซอยแชร์แน่บ่ต้องมาเว้าดอกว่า แชร์ไปก็บ่มีคนมากดไลค์คนติดตามหน่อยแชร์ไปก็บ่มีประโยชน์บ่มีพลังพอดอก บ่ได้เข้าใจอยู่ตรงจุดนี้แต่อยากเห็นความ ร่วมมือซื่อๆอยากเห็นความร่วมมือซื่อๆสมกับเฮาเฮ็ดนำเนี่ยบืนออกงานเนี่ยทั้งๆที่ฮู้อยู่แล้วว่ามันเสี่ยงมันคืองานเก็บบัตรน่ะ แล้วมันกับประชาสัมพันธ์แบบจ่อๆจังซี้ มันก็คงสิบ่ได้ยืดยาวมาฮอดปานนี้เพราะว่าวงดนตรีเดี๋ยวนี้มันอยู่ยากเด้มันเงื่อนไขมันหลาย สังคมมันเติบโตขึ้นการจ้างงานอิหยังจังซี้มันก็ มันเหมือนมันมีอะไรมาตีกรอบมันไม่ได้เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนที่มันเดี๋ยวเห็นบ่ครับเดี๋ยวนี้ คือโดยปกติแล้วหมอลำเนี่ยเขาแสดง 3 ทุ่มฮอดสว่างเนาะเป็นประเพณีเป็นธรรมเนียมเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้บางพื้นที่มีการร้องเรียนขนาดเมืองหมอลำแท้ๆเมืองขอนแก่นก็ยังมีการร้องเรียนเพราะว่าบ้านเมืองมัน สังคมมันโตขึ้นนะครับ แต่ก็โตขึ้นขนาดไหนก็อย่าลืม ว่าทุกคนมีอาชีพของตนเองเราต้องเผื่อแผ่ไปยังอาชีพคนอื่นนำ นะครับเข้าใจอยู่ว่าแบบบางเทื่อ มันอาจจะเป็นการรบกวนเนาะจากเคยอยู่สงบสุขมาอันเรามื้อนึงก็มีมา มีต้องทำงานเช้าตื่นทำงานเช้าแต่ว่าได้ยินเสียงหมอลำแล้วก็นอนบ่หลับก็ให้เฮาอดทนเพื่อเปิดทางเพื่อแผ่ให้กับอาชีพอื่นนะครับซึ่งอาชีพเฮาเนี่ยเพิ่นบอกว่า โดยเฉพาะท่านสมเด็จพระพันปีเนี่ยเพิ่นเคยผมเห็นในคลิปเพิ่นบอกว่าการรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติ ภาษา ศิลปะวัฒนธรรมนี่คือการบ่งบอกถึงชาติ บ่งบอกถึงความเป็นชาติไทย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพเนาะ หมอลำ แต่ก่อนเขาจัดอยู่ว่าเป็นอาชีพการแสดงพื้นบ้านนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮาปรับโต ทั้งหลวงทั้งราชการเพิ่นให้เฮาปรับโตเข้าระบบภาษี เฮาก็เฮ็ดนำเพิ่นครับ เฮ็ดนำเพิ่นล่ะนะครับ ก็จ่ายภาษีก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ วงใหญ่ๆ เพิ่นก็มีเปิดบริษัทเปิดอิหยังเพื่อที่สิรองรับสร้างความมั่นคงให้กับทีมงานนะครับ มั่นคงทั้งด้านพฤตินัยนิตินัยนะครับ ทั้งด้านกฎหมายพร้อมนะครับ คือจั่งวงใจเกินร้อยเฮานี่ล่ะนะครับ เราก็ปรับตัวตามยุคตามสมัยตามสังคมเพื่อให้เฮาอยู่รอด ฉะนั้นพี่น้อง ขอเพลงดาวเคียงเดือนอ้ายไหมไทยนะครับ โอ้ เดี๋ยวผมจัดให้ครับ ผมร้องได้อยู่เพลงนี้ ขอบพระคุณแม่วันจากเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ขอบคุณบ้าน AB นะครับ มีมาลัยมาประมาณ 60,000 กว่าบาท เดี๋ยวผมให้ทีมงานทำแล้วครับ ขอบคุณพี่ๆ แอดมินที่เป็นสื่อกลางนะครับ ในการจัดกิจกรรมนะฮะ โดนเทื่อเฮาสิได้มีเฮ็ดมาลัยเทื่อหนึ่งนะครับ มื้อนี้ผมตื่นประมาณ 5 โมงแลงครับ ตื่นก็ฟ้าวอาบน้ำ เดินทางมา ผมพักอยู่ในเมืองยโสครับ ออกมา เป็นหนๆ ห้วยๆ เข้าไปเบิ่งเงินในเฟซลูกน้อง ผู้ใดบ่แชร์งาน ไผบ่แชร์กลุ่มปิดก็สูนให้เขาละบาดนี้ ก็เลยเป็น 00 บัดใดแถมวันพระ กำลังพาเมียพาลูกไปเบิ่งครับ เจอกันครับ โอ้ย เชิญครับ พี่กฤษดา เรียนเชิญครับผม มา มาครับ มา มาสืบสานวัฒนธรรมหมอลำนำกันครับ บอยพาทีมงานมา 300 กว่าคนเลยครับ เอาผลงานใหม่มาฝากพี่น้องกุดชุมครับ บ่ให้ผิดหวัง บ่ให้ ให้คุ้มค่าที่สุดกับเงินที่สิซื้อบัตรมาสนับสนุนกัน แต่งหน้าทาแล้ว จากประเทศญี่ปุ่นค่ะน้องบอยครับ สวัสดีครับผม ขอบพระคุณหลายๆ นะครับ ช่วงนี้ได้ออกงานแล้ว ใช้ชีวิตเป็นปกติ มันก็เลยหน้าก็เริ่มเกลี้ยง <laughs> ว่างั้นนี่ โอ้ย ช่วงซ้อม